อ่ะสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมา แล้วก็เปิดหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด วันนี้ครูตันจะมาสอนการทำโจทย์ปัญหาการบวกลบที่เด็กๆมักจะสับสนกันนะคะ มันจะมีคำว่ามากกว่าน้อยกว่าปนอยู่ในนี้ เราก็งงว่าเอ๊ะมีคำว่ามากกว่าน้อยกว่าส่วนใหญ่จะเอามาลบอย่างเดียวไม่ใช่นะคะ บางข้อก็บวกด้วยนะที่มาดูข้อแรกเลยข้อ สามจุดหนึ่ง ป้าซื้อบวบสิบห้าผล ซื้อฟักทองน้อยกว่าบวบเก้าผล ป้าซื้อฟักทองกี่ผล โจทย์ถามถึงฟักทอง โจทย์ถามว่าป้าซื้อฟักทองกี่ผล โจทย์บอกว่าบวบเนี่ยป้าซื้อสิบห้าผล บวบนะคะ บวบสิบห้า ซื้อฟักทองน้อยกว่าบวบเก้าผล น้อยกว่า น้อยกว่าบวบเก้าผล แสดงว่าฟักทองเนี่ยจะต้องมีมากกว่าหรือน้อยกว่าบวบ เออ น้อยกว่า ถ้าน้อยกว่าคำตอบมันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง คำตอบมันจะลดลง ดังนั้น ถ้าคำตอบลดลงต้องบวกหรือต้องลบคะ เออ ต้องมาบวกกัน ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์คือ สิบห้า ลบ เก้า เท่ากับสี่เหลี่ยม สิบห้าลบเก้าเหลือเท่าไหร่ นับจากเก้าไปหาสิบห้า เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ใส่เอง อ่ะ ใส่ให้ดูข้อนึงก็ได้ ได้หก ใส่เลขไทย อ่ะ ข้อต่อไป สามจุดสอง ขุน เออ ไม่ใช่ขุน เอาใหม่ ผิด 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 สามจุดสอง ใบขุนปลูกกะเพราสามต้น ขุนปลูกกะเพราสามต้น กะเพรามีสามต้น ปลูกพริกมากกว่ากะเพราสิบสามต้น ปลูกพริกมากกว่ากะเพรา มากกว่าอยู่สิบสามต้น อ่า ตรงนี้เป็นพริกทั้งหมดเลย ตรงนี้เป็นกะเพรา พริกเนี่ยมากกว่ากะเพราอยู่สิบสามต้น ดังนั้นต้องเอาตรงนี้กับตรงนี้มาทำอะไรกัน ถึงจะรู้คำตอบของพริก ถามถึงอันมากใช่ไหม อ่า คำตอบมันจะมากขึ้นหรือน้อยลงลูก มากขึ้น เอามาทำอะไรกัน รวมกัน ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ สาม บวก สิบสาม เท่ากับสี่เหลี่ยม คำตอบหาเองไม่บอก ต่อไป ข้อ สามจุดสาม ใบบัวมีแตงกวาสิบเจ็ดต้น มีแตงกวาสิบเจ็ดเอ้ยไม่ใช่ใบบัวมีแตงกวาสิบเจ็ดผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเจ็ด ใบบัวมีแตงกวาสิบเจ็ดผล มีแตงร้านเนี่ย มากกว่าแตงกวาสองผลอุ้ยเต็ม อันนี้คือแตงกวา แตงกวาเท่านี้ แตงร้านมากกว่าอีกสองผล ถามว่ามีแตงร้านกี่ผลคะ ถามถึงแตงร้านใช่ไหม แตงร้านเป็นไงกว่า มากกว่าคือทั้งหมดเลย แตงกวาสิบเจ็ด แตงร้านมากกว่าอยู่สอง เอามาทำอะไรกันทั้งหมดนี้ เอามารวมกัน ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ สิบเจ็ด บวกสอง เท่ากับสี่เหลี่ยม สิบเจ็ดบวกสองได้เท่าไหร่ใส่เอง ต่อไป ข้อ สามจุดสี่ แก้วตามีถั่วฝักยาวสิบสองกรัม มีโหระพาน้อยกว่าถั่วฝักยาวสิบห้ากรัม เอ้ยขอโทษ มีโหระพาน้อยกว่าถั่วฝักยาวห้ากรัม แก้วตามีโหระพากี่กรัม ลองนึกภาพดู มีถั่วฝักยาวสิบสองกรัม ถั่วฝักยาวเอาสีเขียว ถั่วฝักยาว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เอ้ย เกินเกิน เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสองกรัม โหระพา โหระพาน้อยกว่าถั่วฝักยาวห้ากรัม โหระพาน้อยกว่า หนึ่ง สอง โหระพาน้อยกว่าห้ากรัม น้อยกว่ากรัมที่หนึ่ง น้อยกว่ากรัมที่สอง น้อยกว่ากรัมที่สาม น้อยกว่ากรัมที่สี่ น้อยกว่ากรัมที่ห้า ดังนั้นโหระพามีแค่นี้ อ่า คำตอบมันจะเป็นไงลงลูกถามถึงอันน้อย น้อยลง เอามาทำอะไรกันคะ ลบกัน ก็เป็น สิบสอง ลบ ห้า เท่ากับสี่เหลี่ยม สิบสองลบห้าได้เท่าไหร่ใส่เองนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูตาในกลุ่มโอแชทเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครูตาสอนทำก่อนบางคนอาจจะยังงงๆเนาะ เดี๋ยวเราจะฝึกไปเรื่อยๆ เราก็จะเก่งเองนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ